สวัสดีครับพี่ วันนี้ จะจัดให้คนที่ต้องการแบบ ยกชุดนะครับ ครบ ทั้งสี่แบบ ซีรีส์ปีหกสามนะพี่นะ อ่าสำหรับคนที่ ต้องการเก็บแบบ ครบเลยเนี่ยผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับชุดชุดนี้ อ่าองค์แรกเป็นครึ่งองค์ยอดนิยมนะครับ ลายจีวรนะลายองศานะครับแล้วก็ ตัวหนังสือนะครับอันนี้มีบอกในคลิปอยู่แล้วนะ แล้ว ต่อไปก็เป็นหลังตะวันนะครับ ตะวัน แล้วก็ยันคู่นะครับ มีทั้งหมดสี่แบบนะซีรีส์ปีหกสามภาพสีนะครับเป็นภาพสีรุ่นแรกนะครับ ทำครบทั้ง สี่แอค ชุดนี้นะครับถ้าเป็นเดี่ยวเนี่ยยันคู่เนี่ยเอ้ยครึ่งองค์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย หลังตะวันเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ยสองพันละ ยันคู่เนี่ยหกร้อยบาทสองพันหก อ่า เอ่อ เต็มองค์เนี่ยสี่ร้อยบาทเนี่ยชุดเนี้ยถ้าแยกขายเนี่ยสามพันมีแน่นะพี่นะ อ๋ออันนี้เป็นชัดเจน แต่ว่าผมเปิดให้ในราคาที่ว่ายกชุดเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท ผมมีให้สามชุดนะครับมีให้แค่สามชุดแล้วก็ผมแถมวัดจีนเนี่ยที่ขายบานละสองร้อยเนี่ยให้ไปหนึ่งบานนะครับ เป็นทั้งหมดรับพระห้าบานนะพี่นะรับพระห้าบาน ฟังให้ดีนะครับ ยกชุดยกชุดปีหกสามนะ บวกกับวัดจีนปีหกสามอีกหนึ่งบานนะครับทั้งหมดห้าบานเนี่ยสองพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับแต่ว่าถ้าปลายทางเนี่ยผมขอค่าส่งร้อยหนึ่งเป็นสองพันหก เพราะว่าปลายทางเนี่ยจะโดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สองพันก็หกสิบบาทแล้วแล้วก็เราถอนเนี่ยโดนอีกยี่สิบบาทนะครับอันนี้ผมส่งของเป็นของไปรษณีย์นะของไปรษณีย์เพราะว่าป้องกันพระหายได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่งแบบอื่นเคยหายแล้วไม่คุ้มนะหายแล้วมัน เราเสียอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะใครสนใจก็ทักตาม เอ่อไลน์ที่มีได้นะครับใครที่มีไลน์แล้วก็ทักมานะครับพี่นะ ไอ ดี ไลน์นะครับ A C A L L V E T E นะครับคนที่คนที่ไม่มีไลน์นะครับโทรมานะครับโทรมาศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด มีแค่สามชุดนะพี่นะเนี่ยมีแค่สามชุดนะครับใครสนใจก็ทักมานะสวัสดีครับ